สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สิมาจูดบั้งไฟนะครับเนาะจูดบั้งไฟขอฝนขอฟ้าขอฝนเนาะเฮ้ยฝนกำลังสิตกแล้วพอดีจูดขึ้นไปฝนตกพอดีป้าพูดอะไรมาบ้างนี่มีหนึ่งบั้งสองบั้งสามบั้งสี่บั้งห้าบั้งเอาใครเลือกเอาจะเอาบั้งไหน
บังนี้
บั้งนี้
บังนี้บังนี้
บักเบอร์บั้งอื่น บั้งไหนบั้งนี้
บังนี้
ของพ่อบั้งนี้ถ้า บั้งของใครไม่ขึ้นโยนจับลงน้ำนะครับผมจับเกียร์ขี้ตมไปเลยมา
ระวังของนะจอนมาขึ้น
บังใครอ่ะวันนี้
เดี๋ยวจะจุดเตรียมตัวนะ
รวมมือกัน
อ่ะไง
เปิ้ลถอยก่อนลูก
เอามาเบิ้ลเนี้ย
เดี๋ยวพ่อจะจุดอันนี้ก่อน
ถอยออกถอยออก
โอ้ยพี่น้องเด่นบั้งไฟกันเด็กหน่อย
รุ่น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  คนไทยกระย่านดิ
จุดติดบ่ ว้าวไปเลย
เอาเพื่อออก
ไป
บ่ขึ้น คำนวณหมด ชนวนหมดแล้ว
เฮ้ย เขาตัวขายเห็นปะนี่ อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เขาบอกว่าถ้าไม่ขึ้น
ถ้าไม่ขึ้นนะครับผม
เขาบอกไปเปลี่ยน
จะเอาไปเปลี่ยนที่ร้านนะครับ
อะไรนี่นายจอนบอกว่าจีโดดน้ำ
ยังทันได้เหมือนเลยเอาอันต่อไป
เออ
ของปอวัน
อ่ะเพื่อออกมาลูกออกมาลูก
ประมาณ โอ้ อันนี้ไม่ขึ้นแล้ว
ไม่ขึ้น
ของนายจอน
โอ้ยยังวะ บังละ20 บาทไหม ทำไมดูกี่ขึ้นอีกวะ
อันนี้คืนอัน
ขึ้น
ขึ้นวะ
นี้คืน
ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้น
นี่คืน
ขึ้น
อ้าว
อ๋อเขารู้แล้ววิธี
สองบังแล้วนะครับซื้อ
มันแน่นหรือเปล่ามันแน่นหรือเปล่า
ที่ไอ้นาจอนจ้าไปอันนี้ไหน
สองบังแล้วเมื่อคืนน่ะ
มันแม่นบูด
บ่แน่นดอก
แค่มือเปียก
แม่น
ทำไมมันคือบ่ขึ้นวะ
เขารู้แล้ว
ฮะ
เขียนบดีดอกนี่ดูทรงแล้ว
บ่ได้เด้อขันบ่ขึ้นสิเอาไปคืนเลยดิ ถ่ายคลิปไปอยู่
เขียนไม่ดีแล้วตอนจะ
ฮะ
ได้แล้วอัน
เดี๋ยว
ฮะ
นี้คือแค่แน่นอน
จะดราม่าได้
เป็นแค่แน่นอนนี่
งานแต่อย่าไปจับอันนี้หลายแล้ว
ขึ้นเดียวเนี่ยนะ
ลองดูลองดู
มันที่หล่น
บ่ขึ้นนี่แฟนโดดน้ำดิ
มา
มาเพิ่มออกครับมาเพิ่มออก สามอันแล้วเนี่ยอันนี้สาม
สามสองอันแล้วนะนี่ เอา
ขึ้นขึ้นขึ้นไม่ขึ้นขึ้น
ขึ้นบ่
ขึ้นอยู่ดอก
ไปแล้ว
ปัง
บ่ตั้มอันนี้บ่แตก
เหรอ
แตกแล้วไม่แตก
อันหนึ่งแล้วมาขึ้นอันหนึ่งแล้ว
เว้ยขึ้นแล้ว กู
มันต้องทำแบบแฟมมาเปล่าน่าจะลองเอาให้แฟมทำดู
ทำได้ไง โหเกิด ต้องทำ
ทำยังไงวะเมื่อกี้มาดึงออกดิ
เอามานี่
โอ้
ดึงออกแล้วก็ถูถูถู
อันนี้เห็นบ่ติดนี่
นั่น เอ็งต้องดึงให้ตรงๆแล้วก็ถู
เอ็งเสียของซะทัน
อ๋อถ้าเอ็งบ่ถูมันก็จีนี่
ฮะ อ๋อมือมันบ่ติด่นี่
เย แม่แล้วก็เอาอีกฝั่งทางที่เอ็งจีจุดอะเอาไปเสียบ
นะตอนได้โดดน้ำแล้วเย้
อ๋อโอเคโอเค
เอามาเนี่ย
ถอย
เอาพ่อถอย
โอ้ยเนาะ
ทำว่าเป็นเนาะ
ทำว่าเป็นเนาะเฮ้อ
อันนี้ของป๊อปเปอร์
อันนี้ของใครนี่
ป๊อปเปอร์
ของมันเปิดจะขึ้นบ่เนาะนี่
โอ้ยของเขาขึ้นสูงเด้อ
เออ เอาลองดู
ขึ้น อันนี้ขึ้น
ขึ้นยี่ดอกขึ้นยี่ดอก
ขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้
ไปแล้วครับป้าอันนี้ขึ้นสูงอ่ะ
ไม่หางแล้ว ไม่หางแล้วไม่หางแล้วเรียบร้อย
อันนี้ขึ้นสูงอ่ะปล่อยหางยังปล่อยหางยัง
ไม่หางแล้ว
โอ้ยโคตรลงไว้เลยวะ โอ้มา
เอาอะไรมามัดดีไหมป่าอยู่ฟ้าข้างนู้นแหละ
แล้วอันนี้ทำยังไงที่นี่มันจะขึ้น
บ่ขึ้นแล้วการทำไงโชว์ความเชี่ยวชาญ
อะไรของไผ่น่ะ
เดี๋ยว
งานของประวาน
เอานี่
อ๋อชนวน
ชนวนเนี่ย
เอาสิ่งของมัดด้วยไหม
เอามา
เอ็งต้องหาชนวนมาใส่ไหม
เอาสิ่งของมาด้วยไหม
ชนวน
อันนี้ยังพอใส่ได้อยู่ต้อง
จะได้อยู่อ่ะ
เอาสิ่งของมาด้วยได้ไหม
ไอ้สุดท้ายลูกมา
อยากเอาสิ่งของมาด้วย
โอ้ยเขาไม่มัดกันหรอกอ่ะให้มัด
หนุนหัวหนุนหัว
หนุนหัวหนุนหัว ลูกผมมันต้องการยังแปลกๆไหมครับ ธรรมดาบ่เล่น
มันคือบู
อ่ะมันคือหมู
พันมันบ่ขึ้นเนี่ย
อ่ะ มาเปอร์ออก
ไป
บ่ขึ้น
ขึ้น
ขึ้นเฉย
ขึ้นขึ้น
โอ้ยของเปิ้ลหนุนหัวโอ้โหโอ้โหขึ้นสูงอ่ะของเปิ้ลนู่นน่ะ ปาดโคตรแรงอ่ะ
ไม่หางเรียบร้อยไม่หางแล้ว
โคตรแรงอ่ะ
หางใหม่เรียบร้อยหางใหม่แล้ว
อันนี้สรุปไม่ขึ้นนะครับผมสองอันนะครับไม่ขึ้นนะครับน่าจะเป็นเพราะว่าไส้มันไม่ดีนะครับพี่น้อง
ขอ
น่าจะเป็น
ครับ
น่าสิต้องเฮ็ดใส่ไหมเฮ็ดใส่เข้าไปไหมว่าไปยังเดี๋ยวค่อยจุดมือหลัง
ดัดแปลงไหมเนาะ
No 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 no
โอ้สุด ยอดมือแรงฝนตกแท้แม่นบ่
แม่
ของผู้ใดมาขึ้นมาหัน
นี่ครับของนี่ครับก็เจ้า
ประมาณ กับเจ้า
ข่อยจังไดข่อยบ่โดดละ
<laughs>